สวัสดีครับ ผมเล็กจาก Lanlalen นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครใน Too Many Bones ตัวหนึ่ง ซึ่งผมถือว่าเขาเป็นพระเอกเลยทีเดียวนะครับ กับตัวนี้ก็คือ Picket นั่นเองนะครับ Picket เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นได้ง่ายนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เนื่องจากมี เลือดที่เยอะนะครับ แล้วก็พลังป้องกันที่สูง แต่ว่า จะสังเกตเห็นว่าแม้กระทั่งเขามีโล่นะครับ แต่ว่าเขาก็มี skill บางอย่างที่ช่วยทำ damage แล้วก็มี skill ที่ช่วยเพื่อนในขณะเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามี skill แล้วก็ความสามารถอะไรกันบ้าง มาดู Picket กันนะครับสำหรับ Picket เนี่ยมีระดับความยากอยู่ที่ระดับ 3 จาก 4 นะครับ แล้วก็โซโล่ก็ 3 จาก 4 เหมือนกัน แรกๆเนี่ย Picket อาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าพอไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ยเขาจะแบบเป็นตัวแท้งที่ดีแล้วก็ช่วยเพื่อนได้เยอะมากๆ เดี๋ยวมาดู skill ทีละอันกันว่าเขามี skill อะไรกันบ้างนะครับ โดยที่ Picket เนี่ยเขาจะมีอาชีพทั้งหมด 4 อาชีพด้วยกัน ก็คือมีกัปตันนะครับ ซึ่งเป็น skill สีแดงนะครับฮีโร่ skill สีม่วงนะครับ Protector skill สีส้ม แล้วก็ Warden skill สีฟ้าๆตัวนี้ แล้วก็มี Consumable Dice 2 อัน Picket เนี่ยเริ่มต้นมี Health ที่ 5 นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ แต่ว่า Attack มีแค่ 1 Defense 2 นะครับ แล้วก็มี Skill Shield Wall ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไป เพราะฉะนั้นแรกๆเนี่ยแนะนำว่า Picket เนี่ยให้เพิ่ม Defense ไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Dex เพื่อให้ทอย Defense ได้เยอะๆนะครับ แล้ว Picket จะตายยากมากๆนะครับ ทีนี้มาดู skill แรกที่เป็น skill ของ สายกัปตันกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีนี่เลข 1 เลข 2 นะครับ Stand Ground Shield Form นะครับ แล้วก็อัปเกรดมาเป็น Sword Advance แล้วก็ Lockdown นะครับ ตัว Stand Ground เนี่ยเบอร์ 1 ตัวนี้จะ basic สุดเลยก็คือจะมีสัญลักษณ์รูปคล้ายๆกับหมอนะครับอันนี้ นะครับ เวลาทอยเสร็จปุ๊บให้เอาไปไว้ที่ตรงที่ล็อกนะครับ ฟึบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วย regen นะครับหรือฟื้นเลือดทุกรอบ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เลือดจริงๆเลือด 5 แต่ตอนนี้มีเลือด 3 พอเริ่มรอบปุ๊บ เราจะใส่เลือดเพิ่ม 1 เหมือน skill หมอเลยนะครับ ก็คือ regen นะครับ HP นะครับ ส่วนอันอื่นที่เป็นรูปกระดูกนะครับ แล้ววนๆ หมายความว่าสามารถเอา skill ตัวนี้ไปใช้ใน Backup Plan นะครับ พอเราใช้ skill Backup Plan เสร็จปุ๊บไอตัวลูกเต๋าเนี่ยจะไม่โดน exhaust ออกไป จะถูกกลับมาใหม่ในสล็อตแล้วก็ทอยใหม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ช่วยให้ กระดูกเนี่ยดีขึ้นนะครับ ส่วนลูกที่2นะครับ Shield Form ถ้าอัปเกรดจาก 1 มาเนี่ยจะเป็นรูปโล่นะครับ จะเป็นในลักษณะเดียวกัน แต่ตัวเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับมีโล่ติดตัวไว้เลย 1 หมายความว่าเวลา monster เนี่ยโจมตีตัวนี้สมมุติว่าโจมตี3 damage เนี่ยติดโล่อันนี้ 1 เพราะฉะนั้นโดนแค่2 damage อย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนเป็น shield นะครับ ให้ ตัวนี้ตายยากขึ้น จะมี skill อีกอันที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเป็นรูปเท้านะครับ บวก2นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าล็อกติดตัวอยู่ตรงนี้หมายความว่า ทุกครั้งใน turn นะครับ คุณสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ 2 ก้าวนะครับ โดยที่ไม่เสีย dexterity ซึ่งจะช่วยทำให้ไปรับ damage หรืออะไรก็ได้ ตัวนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็ underrate อยู่พอสมควรนะครับ กับเบอร์ 2 Shield Form ตัวเบอร์ 5 นะครับ Sword Advance ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นดาบนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าตัวนี้เนี่ย ถ้ามันไปอยู่ที่ล็อกปุ๊บ เวลาตัว Picket ทำ damage นะครับ จะบวก1 damage นะครับ ไม่ให้บวก 1 ลูก หมายความว่าถ้าสมมติตอนนี้ Picket นะครับ โจมตี 1 นะครับปุ๊บจะบวก 1 ตรงนี้ทันทีเป็นโจมตี 2 เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะโดน 2 อย่างนี้ก็คือตายออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัว Sword Advance นะครับ ด้านอื่นก็คล้ายๆกัน ส่วนเบอร์ 6 ไอ้ตัวนี้จะเข้าคู่กับนะครับเต๋า ที่เป็น Taunt นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างดีก็คือถ้าสมมุติเราใช้เอฟเฟกตัวนี้นะครับปุ๊บเอาไปวางไว้ตรงที่ล็อก หมายความว่าตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับเราจะอยู่อย่างนี้ ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่น อย่างกรณีนี้ 2 ตัวนี้เขาจะบังคับโจมตีตัวนี้เหมือนประหนึ่งว่า Picket เนี่ยพูดคำหยาบคายด่าใส่ ยั่วโมโหศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยต้องมาตีเขาในรอบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติศัตรูเนี่ยจะมีต้องโจมตี 2 ตัวนะครับ สมมติว่าตัวนี้โจมตี 2 ตัว เขาก็จะโจมตี Picket 2 ครั้งนะครับอันนี้ก็คือ skill Taunt นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ อันนี้ก็คือ skill ทั้งหมดของกัปตันนะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ Protector นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพวกปกป้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใส่ให้เพื่อนนะครับ ไปอยู่ตรง Active ของเพื่อนนะครับ เวลาไปอยู่ตรง Active ของเพื่อนปุ๊บนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนโดนโจมตีสมมุติว่าตอนนี้สีเหลืองนะครับ ใส่ ตัว Intercept ตัวนี้นะครับ เวลาที่เพื่อนจะโดนโจมตีปุ๊บ Picket นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของบอร์ดก็ตาม เขาจะเหมือนรับแทนตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ลด trig ตัวนี้ลง1นะครับ หมายความว่าตัวนี้จะไปรับแทนนะครับ เป็นวีรบุรุษนะครับ เบอร์ 3 ตัว Red Shirt กับ Intercept เนี่ย ก็จะคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าตัว Intercept เนี่ยจะมีตัวเลขเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็จบไปสำหรับ Protector ซึ่งมีแค่ 2 ลูกนะครับ ต่อมานะครับเป็น Warden นะครับ Warden เนี่ยเป็นอาชีพที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ 3 อย่างด้วยกัน สัญลักษณ์แรกก็คือสัญลักษณ์คล้ายๆคลื่น อันนี้ก็คือ rush นั่นเอง ก็คือเร่งรีบนะครับ จริงๆแล้วใน Warden เนี่ยลูกเต๋าทุกลูกก็จะมี skill อันนั้นอยู่นะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มี rush อยู่ทั้ง 4 ลูกนะครับ เพียงแต่ว่าจะเยอะน้อยแตกต่างกันตามแต่ละลูกนะครับ ตัว switch ลูกเต๋า rush เนี่ย จะช่วยให้ Picket เนี่ยเดินได้ 3 ช่องนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเสีย Dex เหมือนกันอย่างนี้ 1 2 นะครับ แต่ข้อดีของไอ skill Warden เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ทุกสัญลักษณ์ถ้าเราใช้ 2 ลูกนะครับ จะเกิดเป็น combo ที่แรงขึ้นก็คือเหมือนพุ่งชนอย่างนี้ 1 2 แล้วเลือกโจมตี สมมติโจมตีตัวนี้ปุ้งนะครับ โดน3 damage นะครับ ก็อาจจะทำให้ศัตรูตัวนั้นตายไปเลยก็ได้ อันนี้คือใช้แค่ skill ยังไม่ทันได้ Attack เลยนะครับ เหมือนเอาโล่วิ่งพุ่งชนเลยนะครับ ส่วน skill ถัดมานะครับเป็น Riposte นะครับ ตัวนี้ แนะนำเลยว่าให้อัพนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปดาบแล้ววงๆหมายความว่าไง หมายความว่า ถ้ามีอยู่อันเดียวปุ๊บ เวลาเราใช้เอามาอยู่ใน Active ก่อน เวลาโดนศัตรูโจมตีเนี่ย เราดึงตัวนี้ออกปุ๊บ Activate เราจะป้องกันการโจมตี คือรอบนี้เหมือนกับไม่โดนโจมตีเลย คือโดนศูนย์แล้วก็จะไม่โดนเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นด้วย ทีนี้ข้อดีถ้าสมมุติว่าเรามี 2 อัน เราสมมติเราทอยได้อันนี้ปุ๊บ แล้วเราใช้ 2 อันนะครับ นอกจากจะไม่โดนโจมตีหรือไม่โดนเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย เรายังอัดกลับได้3 damage อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เอาไว้ counter attack นะครับ ตัวถัดมาตัวนี้นะครับที่เป็นรูปลูกศร 2 อันตัวนี้นะครับก็คือ switch นะครับ ตัว switch เนี่ยเราจะใช้ได้เฉพาะ เมื่อเพื่อนอยู่ติดกับเรานะครับ อย่างนี้ถือว่าอยู่ติดกันนะครับ อย่างนี้ไม่ถือว่าอยู่ติดใช้ไม่ได้นะครับ ก็เวลาใช้เนี่ยให้เราเอาวางไว้จะใช้ instant หรือว่าวางไว้ที่ active ก่อนแล้วค่อยใช้ก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บถ้าเราสลับตำแหน่งนะครับ เราสามารถสลับกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราใช้ switch เนี่ยเราสามารถสลับกับ monster ก็ได้ สลับกับ baddie ก็ได้ ถ้าเรามี 2 อันนะครับ มี 2 อันสลับกับเพื่อนเนี่ยเราจะได้ heal เพื่อนด้วย 3 หน่วยนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ถ้ารอบนั้นหมอเสียชีวิตไปแล้วหรืออะไรก็ตามน็อกเอาท์ไปแล้ว แต่ถ้าสลับกับ monster ก็เช่นกันก็คือโดน3 damage นะครับเพราะฉะนั้น skill Warden เนี่ยมันจะอยู่ที่เลข 3 หมดนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น heal 3 damage โดน3 damage หรือว่าไปวิ่งพุ่งชน3 damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือเป็น 4 ลูกที่มีประโยชน์ ถ้าอัพครบทั้ง 4 เนี่ยจะถือว่าแรงมากนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill ที่ค่อนข้าง basic นะครับ ก็ตัวฮีโร่นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วฮีโร่ตัวนี้เนี่ยโดยรวมนะครับ ยกเว้นลูกเต๋าเบอร์ 15 Bravado นะครับ ตัวอื่นๆเนี่ย จะเป็นแค่โล่นะครับ เปรียบเสมือนว่าคล้ายๆกับเต๋าตัวนี้นะครับ เต๋า Defense นะครับ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี Defense ที่เยอะกว่านะครับ และอีกหนึ่งข้อดีคือเราสามารถเอาตัวนี้ให้เพื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้น เหมือนป้องกันเพื่อนอ่ะให้เพื่อนเอาโล่ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือข้อดีมากๆ ของตัว skill ฮีโร่นะครับ ทีนี้จะมีอยู่อันเดียวนะครับที่แตกต่างออกไปกับอันอื่นก็คือตัวนี้นะครับตัว Bravado นะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์รูปโล่และมีรูปเฟือง เวลาใช้ปุ๊บมันจะมาอยู่ในช่องล็อกนะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์ตอนที่ไม่ได้อยู่ใน Battle นะครับ อย่างที่รู้กันว่าเวลาถ้าเราจะอัพตัว Defense นะครับ เราจะทอยเต๋าตามจำนวน Defense นะครับ แล้วถ้าเกิดกระดูกขึ้นมานะครับ เราจะมีสิทธิ์ทอยใหม่ได้หนหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ จะทำให้เรา ignore นะครับ ก็คือไม่สนกระดูกได้ 1 อันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทอยได้อย่างนี้ก็ถือว่าอัปเกรด Defense สำเร็จเหมือนกันนะครับ ก็เป็นมีประโยชน์สำหรับตอนหลังๆ ที่คุณต้องทอย Defense แบบ 5 ลูก 6 ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันอัพยากมากๆ ก็เอา skill นี้ขึ้นมาก็จะสามารถทำให้อัพได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ มาดู อย่างสุดท้ายกันนะครับ ก็คือตัว consumable ก็คือใช้แล้วหมดไปนะครับ จะมี 2 อัน เดี๋ยวจะอธิบาย Gobby Jerker ก่อนเบอร์ 8 นะครับ ไอตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ เหมือนเป็นเนื้อแท่งนะครับ พกพาไปกินได้ ถ้าสมมติทอยได้ 4 อย่างเงี้ย เราก็คือฟื้นเลือด 4 เลยนะครับ ก็ใช้แล้วก็ทิ้งออกไปนะครับ skill ที่เด็ดของ Picket เนี่ยก็คือตัวนี้ครับ อ่านว่า Orsic Al Ale นะครับ Al ก็คือดื่มเบียร์แล้วเมานะครับ ตัวเลขหมายถึงจำนวน turn นะครับจำนวนรอบจำนวนรอบอันนี้นะครับที่อยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ skill นี้ปั๊บนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือให้เอามาวางไว้ที่ Active นะครับ แล้วเราจะเอาเลือด Picket ออกให้หมดจนเหลือ1นะครับ เหลือ 1 เสร็จปุ๊บหลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะโดนโจมตียังไงก็ตามนะครับ Picket เลือดจะไม่ลด heal ก็ไม่ได้ลดเลือดไม่ได้เปรียบเสมือนว่าเมาเต็มที่แล้วไม่ว่าใครมาทำอันตรายอะไรก็ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ ก็เป็น skill ที่ทั้งดีและไม่ดีนะครับ เพราะว่าทำให้เราเหลือเลือด1นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่มีวันตายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าทอยได้ 2 ก็อยู่ได้ 2 รอบก็ค่อนข้างโอเคนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว สกิล Backup Plan ซึ่ง ผมว่า Backup Plan ของ Picket เนี่ยถือเป็น1 Backup Plan ที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกอันนะครับ เริ่มจาก อันที่2นะครับ ถ้าสมมติเรามีกระดูก 2 อัน อันนี้ก็คือ Shield Bash นั่นเอง Shield Bash เนี่ยเป็นสกิลหลักนะครับ จะเรียกว่าเป็นสกิลโจมตีหลักของ Picket เลยก็ว่าได้นะครับ เอาไว้เป็นสกิลเผด็จศึกบอสนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับ สมมุติว่าผมมีนี่มีสกิลตัวนี้ไว้2นะครับ สกิลอันนี้ 3 แล้วรอบเนี้ยสมมติทอย defense ได้ปุ๊บสมมติทอย defense ได้อีก3นะครับ แล้วเรามีตัว Shield Bash กันไว้อยู่แล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติเราต้องการจะโจมตีตัวนี้นะครับ ซึ่งมีเลือด 5 นะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เราใช้ Shield Bash นะครับ เพื่อดึงโล่ออกทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรานับ 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ใช้สกิล Shield Bash ตูมเข้าไปนะครับ ศัตรูจะโดนทันที8 damage ด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแทบจะตายเลยทีเดียวถ้าเขาไม่มี hardy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือเป็นสกิลที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ใช้เวลาชาร์จค่อนข้างน้อยด้วย จะใกล้เคียงกับ Shield Shock ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องใช้ถึง 5 นะครับ 5 bone ด้วยกัน แต่ว่า Shield Shock เนี่ยก็จะดีกว่า backup ดีกว่า Shield Bash นิดนึงตรงที่ถ้าตัวนั้นไม่ใช่ Tyrant นะครับ ตัวนั้นจะโดน stun เข้าไปด้วยนะครับ stun ก็คือสัญลักษณ์แบบ ไหน stun คือสัญลักษณ์ดาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วรอบหน้าเนี่ย monster ตัวนั้นจะอดเล่นไปด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าโดนอัดหนักแล้วจนมึนนะครับ แล้วก็อดเล่นไป1รอบ ถือว่าสกิลที่แรงพอสมควร ต่อมาคือ Do Over นะครับ Do Over เนี่ยก็จะมีข้อดีมากๆ คือสมมุติว่า ตัวที่เราทอยเต๋าไปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ สมมุติว่าทอยไปแล้วอย่างนี้ นะครับ เราใช้สกิล Do Over ก็คือ3 bone เนี่ย สามารถเอาลูกเต๋าที่เราทอยในรอบนั้น หรือว่าที่ทอยไปแล้วนะครับ ต้องทอยไปแล้วเท่านั้น สามารถเอากลับมาทอยใหม่ได้นะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเนี่ย shield เราใกล้จะหมดนะครับ เหลือ1หรืออะไรก็ตามที่เราเอาไปรับเนี่ย เราสามารถทอยใหม่แล้วเหมือนรื้อฟื้น shield ได้ ข้อดีอันนี้คือดีมากๆนะครับ ก็ถ้าทอยดีเฮงๆเนี่ยอาจจะแบบเหมือนอมตะได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่อธิบายคือ Benevolent ก็คือใช้ 4 กระดูกนะครับ ตัวนี้ก็ดีมากๆอันหนึ่งเอาไว้สำหรับใช้ยามคับขันนะคือถ้าเราจ่าย 4 กระดูกปุ๊บ เราจะสามารถ heal Picket ตัวเราเนี่ยได้ทันที2 HP ด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้ทอยเต๋า Defense 2 อันอย่างนี้ แล้วก็เอาไปใส่ใน Active เลยทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนฟื้นเลือดฉุกเฉินแล้วก็มี shield แถมมาให้อีก 2 นะครับ อันนี้คือข้อดีมากๆ ทีนี้มาดูสกิล Innate ของ Picket กันนะครับ สกิล Innate ของ Picket คือ Shield Wall นะครับ ก็คือก่อนเริ่ม Battle เนี่ยเราสามารถทอยเต๋าตามเท่าจำนวน Defense ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนนี้ Defense ของ Picket คือ 3 เราจะได้ทอย 3 ลูกนะครับอันนี้เอาออกมาก่อน นะครับ ทอย 3 ลูกเสร็จปุ๊บ ถ้าทอยได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย มันจะมาเป็น shield เริ่มต้นของเราทันทีนะครับ แต่ตัวกระดูกเอามาใช้ไม่ได้นะครับ ต้องทิ้ง มาดูสกิล Innate บวก1นะครับ Gear Lock Wall ตัวนี้นอกจากจะเหมือน Shield Wall แล้วนะครับ ซึ่งได้ทอยเต๋า2ลูกตอนเริ่ม Battle เนี่ย เราสามารถนะครับเอาเต๋า Defense ที่เราทอยเนี่ยไปไว้ตรงที่จุดที่ล็อกได้ ข้อดีคือมันจะไม่เปลืองเต๋าตอนเหมือนเปลือง stat อย่างเงี้ย สมมุตินะครับว่าเอาเต๋าไปวางไว้อย่างนี้ทั้ง 3 ลูกนะครับ ตอนรอบหน้าเนี่ยที่เราทอยเราจะเหมือนเหลือลูกเต๋าอีก 3 ลูกอย่างนี้ ถ้าตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะทอยปุ๊บ แล้วก็จะได้อย่างนี้เลย ซึ่งจะทำให้ Picket หนามากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะตายยากมากขึ้นไปอีก ก็อันนี้ก็เป็นสกิลโดยรวมของ Picket ที่ทำให้ Picket เนี่ยมีประโยชน์กับปาร์ตี้มากๆเลย ไม่ว่า จะไปร่วมปาร์ตี้กับใครก็ตามนะครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ